บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างชื่อดังมาเปิดสาขาแรกที่ฝั่งธนแล้ววันนี้ Lucky BBQ ตั้งอยู่ที่ชั้น
กับ ร้าน
สอง ตึกหน้าแมคโครจรัญสนิทวงศ์ร้านเปิด สิบโมงครึ่งยาวๆไปเลยจนถึงตีสองมีครบจัดเต็มหมูเนื้อซีฟู้ดที่ร้านเป็นแบบ self-service สามารถเดินมาหยิบเองได้ที่ตู้ เนื้อและหมูเขามีให้เลือกหลายส่วนจะมันมากมันน้อยแล้วแต่ใจชอบสำหรับคนรักสุขภาพสามารถเพิ่มไฟเบอร์ได้ด้วยสลัดบาร์ผักสดๆตักได้ไม่อั้นเมนูทานเล่นที่นี่ก็มีเยอะไม่ว่าจะเป็นยำตัดเลี่ยนของทอดจุกๆหรือไข่ตุ๋นหน้าเนียนแกงกะหรี่อูด้งหรือราเมงก็ตักได้ตามใจชอบมีหมูชาชูให้
ไม่ จะ
add ด้วย เครื่องดื่มที่นี่เขาก็มีหลากหลายตัวเด็ดเลยก็คือสลัดชีมีให้เลือกสามรสเหมาะทานกับปิ้งย่างมากสดชื่นสุดๆ และฉลองเปิดสาขาใหม่กับเมนูพิเศษสเต็กเบคอนรมควันเสิร์ฟไม่อั้นย่างหมูให้เกรียมหน่อยกลิ่นนี่หอมสุดๆไปเลยเสิร์ฟถึงแค่สิ้นเดือนมกราคมนี้เท่านั้นนะและไอเทมเด็ดที่เบฟชอบสุดๆก็คือไข่ปลาหมึกชิ้นโตนี้จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บอร่อยมากเขายังมีเมนูโมจิไอศครีมและไอศครีมหลายรสให้เลือกสั่งอันเนี้ยไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะเล่ามาทั้งหมดเนี่ยราคาเพียง สามร้อยหกสิบสอง บาทเน็ตเท่านั้นทานได้ สอง ชั่วโมง